ทุกคนมงกุฎอันนี้เขาเปลี่ยนวิธีรับแล้วค่ะ เมื่อวานนะคะ เจ้าของไม่สบายกันเลยไม่ได้แจกแล้ววันนี้เข้ามาแล้วนะคะน้องๆกับมงกุฎดาวนะคะ สีชมพูลายดอกไม้สีฟ้าน่ารักมากๆ แจก ห้าพัน ชิ้นเลยนะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปพร้อมกับอธิบายให้น้องฟังนะคะ ว่าต้องเล่นยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ ให้น้องยืน เอ เอฟ เค อยู่ใน map นี้เป็นเวลา สองร้อยสี่สิบ นาทีนะคะ หรือเท่ากับเป็นเวลา สี่ ชั่วโมงนั่นเองค่ะ หากน้องๆมีธุระต้องออกไป map อื่นนะคะ แล้วกลับเข้ามาใหม่เนี่ยเวลาจะไม่ถูก reset นะคะ แต่เขาจะนับต่อไปค่ะ นั่นหมายความว่าหากน้องๆว่างไม่ได้ทำอย่างอื่นนะคะ สามารถมายืน เอ เอฟ เค เอาของชิ้นนี้ได้เลย ซึ่งหากถึงเวลาแล้วของมันไม่เด้งให้น้องๆนะคะ ก็กดที่รูปมงกุฎนะคะ น้องๆมันจะขึ้น buy item ให้กับน้องๆกดรับของได้เลยค่ะ รีบมายืนตั้งแต่ตอนนี้นะคะน้องๆเพราะมีคนเล่นเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวของมันจะหมดซะก่อนนะคะ ของชิ้นนี้ ห้าพัน ชิ้นเด้อ